สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวของ3นิ้วที่จังหวัดราชบุรีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เจตนาเนี่ยไม่อยากจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้เป็นการ เลียนแบบเกิดขึ้นในสังคมไทยเรา แต่จำเป็นต้องหยิบขึ้นมาเพื่ออยากให้คุณผู้ฟังที่รักเนี่ยได้เข้าใจวิธีคิดประชาธิปไตยแบบก้าวไกลเขาแล้วครับก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่ากลุ่มเห็นต่างโผล่ ชู3นิ้วขบวนรถลุงตู่ตำรวจสกัดออกนอกพื้นที่ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นที่ศาลเจ้าแม่เบิกไพรจังหวัดราชบุรีนะครับ ตามกำหนดการเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง จะต้องเดินทางไปสักการะเจ้าแม่เบิกไพรที่ศาลเจ้าแม่เบิกไพรที่อำเภอบ้านโป่ง แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยนะครับ ปรากฏว่า เมื่อพลเอกประยุทธ์เดินทางมายังศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง เพื่อตรวจติดตามแนวทางในการพัฒนาอำเภอบ้านโป่งเนี่ยนะครับ ก็มีรายงานบอกว่าก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาถึง สถานที่ดังกล่าวประมาณสัก10 นาทีเนี่ยได้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นมา ระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์กับคนอีก2คนที่เป็นผู้เห็นต่าง เป็นหญิงสูงวัย1คน แล้วก็เป็นวัยกลางคนอีก1คน มายืนดักรอขบวนของนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงออกแล้วก็ตะโกนตำหนิการทำงานของพลเอกประยุทธ์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบ2นายต้องพยายามเข้าสกัดนะครับแล้วก็กระชากหญิงสูงอายุนั้นเพื่อนำตัวออกไปโดยพยายามกันหญิงสูงวัยเข้าไปยังซอกของรถตู้ที่จอดติดๆกันอยู่ แล้วก็เอาร่มเนี่ยมากางปิดบังเอาไว้เพื่อไม่ให้ผู้สื่อข่าวได้บันทึกภาพ และบางช่วงมีการเอามือปิดปากหญิงสูงวัยไม่ให้ตะโกนใส่ขบวนรถนายกรัฐมนตรี หญิงสูงวัยคนนี้ พยายามที่จะตะโกนช่วงที่ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์เนี่ยผ่านไปพอดีนะครับซึ่งคำตะโกนนั้นขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยกันแล้วกัน ขึ้นต้นว่าไอ้ลงท้ายชื่อตู่ตรงกลางเป็นอะไร คุณผู้ฟังที่รักก็คงจะเดากันออกนะครับ ปรากฏว่าพอตะโกนคำนี้ออกมาเนี่ยตำรวจหญิงก็เลยลากตัวขึ้นไปยังรถตู้ของตำรวจเพื่อพาออกไปนอกพื้นที่แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์ซะ ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนเนี่ยนะครับ เธอตกอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เธอพยายามที่จะชู3นิ้วขึ้นมาเพื่อแสดงความเห็นต่าง เจ้าหน้าที่ก็เกรงว่าอาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้นมาก็ได้ก็เลยต้องพยายามห้ามไม่ให้เคลื่อนไหวและก็นำตัวออกจากพื้นที่ไป นี่แหละครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบรรยากาศส่วนหนึ่งของการเป็นประชาธิปไตย ในมุมมองของ3นิ้วในมุมมองของก้าวไกล คุณผู้ฟังที่รักคิดยังไง ก็ตามสบายนะครับ